พาไปติดตามความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและรัสเซียครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามในกฎหมายเพิ่มการคว่ำบาตรต่อรัสเซียทำให้ล่าสุดนี้รัสเซียก็เลยต้องเตรียมรับมือครับด้วยการลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์รวมถึงบัตรเครดิตของสหรัฐครับ นายเซอร์เกย์ เรียบคอฟรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศรัสเซียบอกว่ารัฐบาลรัสเซียต้องเร่งเตรียมพร้อมรับมือกับมาตรการเพิ่มการคว่ำบาตรของสหรัฐด้วยการนำเข้าทดแทนลดการพึ่งพาระบบชำระเงินของสหรัฐและลดการใช้สกุลเงินดอลลาร์พร้อมทั้งวิจารณ์ว่าสหรัฐกำลังใช้อิทธิพลครอบงำทั้งทางด้านการเงินและระบบการเงินเพื่อกดดันธุรกิจต่างชาติรวมถึงบริษัทรัสเซียแต่ก็ยืนยันนะครับว่ามาตรการคว่ำบาตรจะไม่ช่วยให้สหรัฐบรรลุเป้าหมายที่ต้องการกดดันรัสเซียได้ครับ เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามบังคับใช้กฎหมายคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งพุ่งเป้าภาคธนาคารและพลังงานของรัสเซียกฎหมายนี้ผ่านการอนุมัติจากสภาคองเกรสเพื่อหวังกดดันให้รัสเซียยุติการแทรกแซงในยูเครนและตอบโต้ที่รัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีที่แล้วแต่ว่ารัสเซียก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธข้อกล่าวหามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ครับสหรัฐเคยออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเกี่ยวกับเรื่องไครเมียไปแล้วเมื่อปี 2557 ซึ่งส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจรัสเซียทำให้เศรษฐกิจรัสเซียนั้นเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างหนักก่อนฟื้นตัวกลับมาได้แต่ก็เป็นการฟื้นตัวแบบเปราะบางผลกระทบจากการคว่ำบาตรครั้งนั้นทำให้ Mastercard หยุดให้บริการบัตรเครดิตแก่ลูกค้าของธนาคาร 7 แห่งในรัสเซียอย่างกระทันหันรัสเซียจึงหันไปออกบัตรเครดิตมีเพื่อใช้ในประเทศในปี 2558 เพื่อลดการพึ่งพาบัตรเครดิตของชาติตะวันตกรวมทั้งหันไปเจรจาขายน้ำมันและก๊าซด้วยการใช้เงินสกุลอื่นแทนดอลลาร์สหรัฐครับ